โรงเรียนอนุบาลกุยบุรีวัดวังยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตสอง ตั้งอยู่ที่ สี่แปดหนึ่งทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียน แปดร้อยห้าสิบสาม คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นายสมสกุลศรีสัน ผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนอนุบาลกุยบุรีวัดวังยาว ในการคัดเลือกเป็นสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีระบบและกลไกการบริหาร จัดการคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้จัดการประชุมบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียน โรงเรียนได้กำหนดองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน อย่างครบถ้วนและชัดเจน โรงเรียนได้กำหนดเป้าประสงค์ ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ในระยะ สามถึงห้า ปี ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม โรงเรียนมีการกำหนดและทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย โรงเรียนมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน คุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษา เช่น โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที มาเป็นข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมาย ความสำเร็จของการดำเนินงาน และเป้าประสงค์ องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกุยบุรีวัดวังยาว เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพและสื่อสาร สร้างความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ ให้กับบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โรงเรียนออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพ พี ดี ซี เอ ควบคู่ไปกับวังยาวโมเดล ที่ครอบคลุมภาระงาน บทบาทหน้าที่ และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพ และบรรลุตามเป้าหมายรายปี โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยจัดสรรทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามแผนงานที่ชัดเจนและปฏิบัติได้ ผู้อำนวยการโรงเรียน กระตุ้น เร่งรัด สนับสนุนผู้รับผิดชอบดำเนินงาน ตามแผน ปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี นิเทศ กำกับ ติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดให้มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะ มีการทบทวนและใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างถูกต้อง โรงเรียนมีการประเมิน ถอดบทเรียน สังเคราะห์ความรู้ และนำเสนอระบบหรือรูปแบบการบริหาร จัดการคุณภาพการศึกษาที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบริบทของโรงเรียนตามกฎกระทรวง โรงเรียนมีคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม น่าเชื่อถือ ติดตามตรวจสอบ ประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศ และการประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดตรงตามสภาพจริง เชื่อถือได้ โรงเรียนจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และสื่อสารให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่ดี นวัตกรรมต่อโรงเรียนอื่น หรือวงวิชาการ องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ระบบประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาสามด้าน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารการจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลของโรงเรียนอนุบาลกุยบุรีวัดวังยาว ประเด็นที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ด้านวิชาการของนักเรียน ส่งผลให้เกิดพัฒนาการของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ปัญหา สามารถอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่แตกต่างและหลากหลาย รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาการสร้างนวัตกรรมให้กับผู้เรียน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่เพิ่มขึ้นในทุกปี มีผลโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกมากกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่องานอาชีพ และมีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น ประเด็นที่สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่โรงเรียนกำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล เพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรมและประเพณี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม แสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลให้เกิดการพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการโดยใช้ พี ดี ซี เอ และวังยาวโมเดลในการบริหารจัดการให้มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น นโยบายของรัฐ และต้นสังกัด มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพ การนำแผนไปปฏิบัติ มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารอัตรากำลัง ทรัพยากรทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน รวมถึงมีการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนร่วม โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดให้มี พี แอล ซี มาใช้ในการพัฒนางานและผู้เรียน โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดหา พัฒนา และการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสม ระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ให้เกิดคุณภาพ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดให้มีกิจกรรมการเรียนรู้ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด มุ่งเน้นให้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริง ฝึกทักษะให้นักเรียนแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ได้อย่างหลากหลายด้วยตนเอง ครูผู้สอนมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพ การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการใช้เครื่องมือ และวิธีวัดผล ประเมินผลที่เหมาะสม ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำไปใช้พัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ที่สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้อำนวยการโรงเรียน กระตุ้น สนับสนุนส่งเสริม ให้คณะครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนอนุบาลกุยบุรีวัดวังยาว เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และคณะครูได้เข้าร่วมการอบรม เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ร่วมกันพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการคุณภาพเกิดขึ้นในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับห้องเรียน และระดับรายบุคคล สะท้อนถึงความตระหนักในคุณค่าและการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพในตัวบุคคลและองค์กรในภาพรวม โรงเรียนมีโครงสร้าง บทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และคู่มือแนวทางการปฏิบัติงาน ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โรงเรียนมีการบริหารจัดการ ระบบสารสนเทศให้พร้อมใช้ มีข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ ครบถ้วน สมบูรณ์ และเป็นปัจจุบัน ครอบคลุมภารกิจของโรงเรียน มีการป้องกันระบบ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอก ในการส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือ ในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง